มาจ้ะพี่น้องมื้อนี้พามากินของหวานของหวาน เป็นโรตีสายไหมของครูปุ๋ยพี่น้อง มาจากวัดใหญ่ไซมงคลอยุธยา ผู้ใดก็ฮู้ว่าอยุธยาก็จะมีของดีเป็นโรตีแบบนี้ละจ้านี่แพคเกจจิ้งเขาจ้าแบบนี้เลยจ้าจะบอกว่า เบิ้งเปิดถุงออกมาก็จะมาเจอแบบนี้เลยพี่น้อง แป้งเขาแบบมีความแบบหนึบหนึบหนึบมากแล้วก็แปลว่า มีมีพลาสติกซ่อนให้เพื่อที่ว่ากันว่าบ่ให้มันติดกัน อืม อุ้ยแป้งหอมใบเตยมากเธอดูใกล้ๆหอมหอมใบเตยแฮง อืม ต้องมาดูสายไหม แป้งโอเคแล้วความหอม เขาแพ็คใส่กระปุกมาอย่างดีเลยพี่น้องรับรองว่าเส้นเส้นไหมจะไม่ไม่แตก ไม่ขาด อู้เป็นเส้นอู้ยสวยอยู่พี่น้อง นี่เด้อโรตีสายไหมของครูปุ๋ย อยุธยา วัดใหญ่ชัยมงคลเลยเด้พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อื
พี่กาบ
มสำหรับผู้ใดที่อยากลองอยากชิมโรตีสายไหมอยุธยาของครูปุ๋ย สามารถไปกดมาลองมาชิมกันได้ในตะกร้าสีเหลืองต่อต่อแหวนเพชรพี่น้องเบิ่ง
เขาบอกอร่อยแต่ไม่ดัง
อร่อยแต่ไม่ดังแต่ดังตอนนี้แหละค่ะ เบิ่งโอ้ยสายไหมเพิ่นแบบละเอียดแล้วก็เป็นเส้นงามแฮงสมชื่อว่าสายไหม อืม
เดี๋ยวนี้สะดวกสบายเนาะ
เบิ่งพี่น้อง แมนไปกดมาลองมาชิมก็ได้ไม่ต้องไปไกลถึงอยุธยานี่เขาหลอกพลาสติกออกมาจะเป็นแบบนี้เลย มันมันจะบ่ติดกันเพิ่นสิเฮ็ดมาแบบอย่างละแผ่นไว้เลยพี่น้องโอ้ย อืมหอมหอมมาเลยเธอ มาห่อเลยพี่น้อง สำหรับแป้งเพิ่นนี่สิมีใบเตยกับงาเด้องาดำ โคตรหอม แบบนี้เลยอุ้ยมากหลาย มา อืม สายไหมหวานๆแป้งนุ่มๆเหมือนทำมาจากเตา หอมใบเตยฮะ งาเดี๋ยวชิมใบเตยกัน อืม แป้งเขาแบบสดนุ่มมาก นี่จะเป็นงา อืม งาก็ดีแบบกินงาโดดเลยพี่น้อง จะดู
ได้กี่แผ่น
แบบนี้เลยนะ ประมาณยี่สิบแผ่น งาแบบนี้เลยพี่น้องก็ต้องไปดึงให้แผ่นมันแบบว่าขาดกว่าเป็นห้องพลาสติกมาให้อย่างดีอืมมึง โรตีแบบแผ่นเงี้ยๆบิ๊กบึ้ม อย่าลืมนะพี่น้องเด้อสำหรับใครที่อยากลองอยากชิมโรตีสายไหมครูปุ๋ยเขาบอกว่าอร่อยแต่ไม่ดังอร่อยอีหลีพี่น้องการันตีอืม เบิ่งสายไหมเพิ่นก็อ่อนอุ้ยสวยเป็นเส้นรวยสวยอยู่พี่น้องถูกใจแฮง ใส่ใบเตยไปน้ำเขียวๆเนี่ย อืม หักกันเบิ่งมันจะขาดบ่ อืมเบิ่งพี่น้องโรตีสายไหมอยุธยาครูปุ๋ย หอม อืม ชอบแป้ง เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันหนึบแล้วมันเหมือนแป้งสดที่เพิ่งทำ หอม กินงาก็คือหอมงาไปเลยกินใบเตยก็คือหอมใบเตยเตะดังไปเลย อืม แพ็กเกจเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องใส่ ถุง อย่าลืมนะพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดที่อยากลองอยากชิม โรตีสายไหม ครูปุ๋ย อยุธยา ไปกดเอาได้นะจ้าสีเหลืองตัวต่อแหวนเพชรพี่น้อง รับรอง เขาบอกว่าอร่อยแต่ไม่ดัง อร่อยอีดี ไปพี่น้องไปลอง